สวัสดีค่ะเพื่อนๆ จินมาแล้วนะคะ วันนี้จินก็จะมาพูดในหัวข้อที่ว่า อย่าเก็บคำวิจารณ์ของคนอื่นมาใส่ใจ แต่จงรับฟังและใช้ มันมาเพื่อพัฒนาตัวเองดีกว่านะคะ และอย่าให้คำพูดของคนอื่นเนี่ยมาตัดสินชะตาชีวิตของเราเองนะคะ ก็หมายถึงว่า เราเนี่ยนะคะอย่าเก็บคำพูดของใครเนี่ยนะคะมา ตัดสินชีวิตเรานะคะหมายถึงว่าใครจะนินทาหรือใครจะพูดอะไรกับเราเนี่ยนะคะ เขาคนนั้นถ้าเขาไม่รู้จักเราดีพอนะคะเราไม่ต้อง ตีค่าชีวิต ของ คำพูดของเขานะคะให้เราเสียใจนะคะจินเชื่อว่าไม่มีใครรู้เท่ากับเราดีพอนะคะว่าเราเป็นคนยังไงแล้วเขาเองหรือใครก็แล้วแต่นะคะ ไม่สามารถนะคะที่จะมาทำให้ชีวิตเราเนี่ยนะคะ คือ ตกต่ำลงนะคะ หรือจะมา ทำให้ชีวิตเราเนี่ยนะคะแย่ลงหรือว่า ใครก็แล้วแต่ไม่มีทางที่จะ มาบงการชีวิตเราได้พูดง่ายๆนะคะ ฉะนั้นแล้วนะคะเราอย่าแคร์คำพูดของคนอื่นนะคะคือเรารับฟังคำพูดของคนอื่นติชมหรือใครที่จะมาติชมเรามาให้คำแนะนำเราเนี่ยเรานำมาพัฒนาตัวเองได้ถูกต้องไหมคะแต่เรานะคะอย่าเอาคำพูดของเขานะคะมายึดติดแล้วก็มาคิดว่าเขา คำพูดของเขาเนี่ยนะคะที่มาทิ่มแทงเราหรือมาทำลายความรู้สึกของเรานะคะเราต้องมีความ เขาเรียกว่ามี เป็นตัวของตัวเองหรือมีทัศนคติของตัวเองนะคะยึดมั่นในตัวตนของเรานะคะ หรือเขาเรียกคำว่าเราต้องศรัทธาตัวเราเองนั่นเองนะคะเราอย่าไป คือ กล้าพูดเลยว่า นะเราเองเนี่ยนะคะ ไม่จะบอกว่าไม่สนใจคนอื่นก็ไม่ใช่นะคะหมายถึงว่าเราอย่าไปเอาความรู้สึกของคนอื่นที่เขา มา ทำลายความรู้สึกของเราหรือพูดกับเราไม่ดีแล้วก็ซึ่ง มันไม่เป็นจริงหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะความจริงเชื่อว่าความจริงเป็นสิ่งไม่ตายนะคะถ้าเราทำดีเนี่ยเราไม่ต้องไป เกรงกลัวใครนะคะแล้วก็คือใครจะมองเรายังไงนั่นมันเรื่องของเขาไม่ใช่เรื่องของเรานะคะฉะนั้นแล้วจินเองก็อยากให้เพื่อนๆทุกคนเนี่ยนะคะมีความ เขาเรียกว่าเป็นตัวของตัวเองนะคะแล้วก็ทำ ดีให้มากที่สุดเท่าที่เราจะทำได้นะคะเพราะจินเชื่อว่าคนเราเนี่ยนะคะถ้าเราเป็นคนที่จิตดีอยู่แล้วนะคะเราก็ รู้จักว่าสิ่งไหนควรสิ่งไหนไม่ควรเนี่ยนะคะเราก็จะมีความสุขในตัวของเราอยู่แล้วนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะคือถ้าเราไม่อยากจะ เขาเรียกว่า เรื่องมากหรืออะไรเนี่ยนะอย่างคนก็บอกนะคะคบคนให้น้อยดีกว่าคบคนมากๆมากเรื่องมากความอะไรอย่างเงี้ยนะคะ มันก็อาจจะเป็นไปได้นะคะแต่ถ้าเราคบคนมากแล้วเขาให้ประโยชน์กับเราก็เป็นสิ่งที่ดีเราต้องดูด้วยนะคะฉะนั้นแล้ว นะคะอย่างที่บอกนะคะไม่มีใครรู้เท่ากับตัวเราเองนะคะหรือไม่ว่าคำวิจารณ์อะไรนะคะถ้า มันไม่ได้ส่งเสริมให้เรารู้สึกดีเราก็วางมันเสียนะคะอย่าเอามาใส่ใจนะคะสิ่งใดก็แล้วแต่ที่มันทำให้เรารู้สึกไม่สบายใจหรืออะไรเนี่ยนะคะมันก็แค่เป็นลมผ่านไปผ่านมานะคะเพื่อนๆอย่านำมาใส่ใจนะคะพูดง่ายๆว่าสิ่งที่ไม่ดีก็นะคะ ไม่ต้องเอามาคิดนะคะสิ่งไหนที่ดีเราก็ทำให้มันดียิ่งขึ้นนะคะเพื่ออะไรเพื่อเป็นกำลังใจให้กับตัวเราเองนะคะแล้วทำให้เรามีความสุขนะคะจินเชื่อว่าคนเรามีความสุขเนี่ยนะคะอยู่ตรงไหนมันก็สุขนะคะแล้วเราก็จะรู้สึกดีแล้วเราก็จะรู้สึกว่าตัวเราเนี่ยมันมีค่าในทุกๆวันที่เราตื่นมานะคะเพราะว่าชีวิตคนเราเนี่ยจินบอกเลยว่าถ้าใครไม่เข้าใจเนี่ยจะนึกว่าชีวิตเรายืนยาวชีวิตเราไม่ได้ยืนยาวนะคะแต่ อย่าประมาทแค่นั้นเองนะคะเพราะทุกวันนี้โรคภัยไข้เจ็บมันก็เยอะมากขึ้นนะคะเราก็ต้องดูแลตัวเราเองนะคะก่อนที่เราจะไปดูแลคนอื่นนะคะหรือหมายถึงว่าบางคนก็จะพูดว่าเราต้องรักตัวเองก่อนนะคะก็หมายถึงว่าเราต้องดูแลตัวเราเองนั่นเองนะคะถ้าเราดูแลตัวเราเองดีเราก็สามารถที่จะไปดูแลคนอื่นได้นะคะหมายถึงว่าถ้าเราเข้มแข็งพอนะคะแล้วเราก็สามารถที่จะ ไป ดูแลคนอื่นได้ดีพอนะคะคือเราต้องเข้มแข็งเราต้องเป็นคนที่ มีสุขภาพที่ดีด้วยนะคะแล้วก็ เป็นคนที่จิตดีนะคะมีทำอะไรก็ ต้องไม่ประมาทมีสติอยู่ตลอดเวลานะคะ สติเนี่ยนะคะมันจะทำให้เรานะคะเมื่อเกิดปัญหาหรืออะไรขึ้นเนี่ยนะคะมันจะทำให้เรา แก้ปัญหาได้ดีกว่าคนที่ไม่มีสติหรือโผงผางอะไรอย่างเงี้ยนะคะฉะนั้นแล้วนะคะจินก็ นำมาฝากว่า ก็เหมือนกับยังไงอะสรุปว่าอย่าไปนำ คำวิพากษ์วิจารณ์ของคนอื่นนะมาทำให้เราเสียความรู้สึกนะคะแต่เรานำคำพูดของคนอื่นนะคะมาพัฒนาตัวเราเองได้นะคะเป็นสิ่งที่ดีนะคะยังไงก็คลิปนี้จินก็นำมาฝากแต่เพียงแค่นี้ก่อนนะคะแล้วยังไงเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะโอเคค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะ